เพราะรักแบ่งปันได้ สังคมเพื่อทุกคน Inclusive Society ความเท่าเทียมที่ไม่เหลื่อมล้ำ เพราะทุกคนมีความหมาย ไม่ถูกกีดกัน ไม่ถูกเลือกปฏิบัติ ไม่ถูกแบ่งแยก
สังคมเราอยู่ด้วยกันอย่างความรัก แล้วก็มีการโอบอุ่น แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ก็เป็นธีมที่มาเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการจัดงานของเราก็ นอกจากเนี่ยจะมีท่านปลัดมากล่าวอะไรให้พวกเราได้รู้แล้วก็เป็นแนวทางนู่นนั่นนี่ละ เราก็ได้เชิญ ตัวแทนของคนพิการได้มาพูดถึงความที่สิทธิความเสมอภาคนะคะ โดยเฉพาะยิ่งมีสตรีสองคน
สิทธิ์การคุ้มครองสิทธิ์ วันนี้เรา จะคุยกันในส่วนของ โอกาส ของสตรีนะครับโดยเฉพาะสตรีพิการที่อาจจะมีช่องว่างทางสังคม ที่ทำให้ไม่เท่ากัน นะครับเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันรับฟังและก็ที่จะส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน เข้ามาสร้างเทียมสร้างความเท่าเทียม นะครับให้ โอกาสการอยู่ร่วมกันเท่ากันนะครับโดยเฉพาะ สตรีที่ผ่านมาจริงๆแล้วถ้า
เอาละครับอยากให้ทุก
ครับวันนี้ก็ กระทรวงพมนะครับโดยกรม ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการก็จัดงานสำคัญขึ้นมา ครับใน ช่วงเดือนมีนาคมนะครับเป็นการ ส่งเสริมนะครับ ความเท่าเทียมกันนะครับเพื่อให้โอกาสของสตรีพิการโดยเฉพาะสตรีพิการเนี่ยได้มีโอกาสเท่าเทียมในในสังคมเป็นงานโอบอุ่น
เพราะรักเพราะ
อบอุ่นเพราะรัก นะครับ ซึ่งวันนี้มี เครือข่ายมี คนสำคัญหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจรวมถึงครอบครัวสตรีพิการด้วย มีอาจารย์มนเทียน มี น้องทัน มีผู้บริหารพมมากันหมดนะครับ ก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ กระทรวงพมจะขับเคลื่อนนะครับ ส่งเสริมสิทธิคนพิการนะครับ โดยเฉพาะสตรีพิการเนี่ยได้มีโอกาสเท่ากันนะครับ เท่าเทียมกันในสังคมอย่างแท้จริง ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานที่แบบเรียบง่ายสบายๆ แล้วก็มีทุกคนเข้ามาสัมผัสกิจกรรม หรือว่าความสำเร็จผลงานของคนพิการโดยเฉพาะสตรีนะครับ ที่สร้างผลงานแล้วสังคมไม่ได้ได้รับทราบ ก็ต้องการที่จะสื่อสารให้เห็นศักยภาพของสตรีอย่างแท้จริงครับ
จะมีการขับเคลื่อนงานของคนพิการยังไงคะโดยเฉพาะในกลุ่มสตรีอะค่ะอาจารย์
ครับจริงๆแล้ว ในเป้าหมายการพัฒนาที่ห้านะครับของ สหประชาชาตินะครับ ต้องการให้เห็นความ ความหลากหลายทางเพศความเท่าเทียมกันเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะให้สตรีเนี่ยได้ สามารถที่จะมาสร้างคุณูปการให้กับประเทศ ในส่วนของทิศทางการพัฒนาสตรีเนี่ยจริงๆแล้ว เมื่อเราพูดถึงความเท่าเทียมกันจริงๆแล้วทิศทางการพัฒนาก็ไปด้วยกัน เพียงแต่ว่าเราต้องการให้เห็นศักยภาพสตรีนั้นมีบทบาทที่แท้จริงไม่ต้องการ มีความแตกต่าง ฉะนั้น การทำงานในส่วนของกระทรวงพมต้องการให้สตรีเดินเคียงข้างกันในการพัฒนาสังคมครับ วันนี้ก็ต้องการให้ สื่อมวลชนสังคม ได้เห็นศักยภาพของสตรี ไม่อยากให้ มองโดยเฉพาะสตรีพิการนั้น เป็นภาระให้มองว่าจริงๆแล้ว สตรีพิการนั้นเมื่อได้รับโอกาสแล้วเป็นพลังทางสังคมมากกว่าที่จะเป็นภาระครับ
เนี่ยนะคะเปอร์เซ็นต์ คือจริงๆเนี่ยบริษัทที่เขารับคนพิการเข้านี่นะคะ เก้าสิบแปด เอ่อ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเอ่อคนพิการได้รับการจ้างงานเท่ากับสัดส่วนที่ที่เอ่อบริษัท จะต้องจ้าง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีส่วนอื่นเนี่ยที่เราต้องเร่งขับเคลื่อนก็คือเราไม่อยากว่าให้เขาหมายถึงว่าส่งเงินเข้าบริษัทให้ส่งเงินเข้ากองทุนแต่อยากจะให้เขารับคนพิการไปทำงานมากกว่า นะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีมีที่ จ่ายเงินเนี่ยอยู่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเราอยากให้มาเป็นการจ้างงานคนพิการมากกว่าที่จะ ส่งเงินเข้ากองทุนก็จะเร่งเร่งขับเคลื่อนในเรื่องส่วนนี้ด้วย อ่าค่ะเป็นกฎหมายของพรบนะคะที่บอกว่าบริษัทที่มีคนพิการเอ่อที่มีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนจะต้องจ้างคนพิการหนึ่งคนถ้าไม่จ้างคุณก็ต้องส่งเงินเข้าเท่ากับอัตราส่วนในการจ้างงานขั้นต่ำนะคะต่อเดือนหรือไม่ถ้าไม่ให้เป็นการให้เงินแล้วก็คือให้เปิดพื้นที่ให้คนพิการเข้าไปเป็นสัมปทานไปคะไปขายของหรือไปทำอะไรในบริษัทหรือไปอบรมคนพิการอะไรก็ได้เพื่อจะเป็นค่าใช้จ่ายให้กับคนพิการ มันจะมีสามมาตราสามสามสามสี่แล้วก็สาม
แล้วเราพอจะมีข้อมูลไหมครับว่าปัจจุบันเนี้ยมีคนพิการทำงานอยู่ในระบบสักประมาณเท่าไหร่
คือเอ่อห้าหมื่นกว่ารายนะคะที่อยู่ในระบบจ้างงานแล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็นอาชีพอิสระบ้างแล้วก็ในส่วนของผู้ดูแลก็มีส่วนเสริมตรงนี้ด้วย
เรามีการจัดการเชิงรุกไหมคะ ไม่ใช่แบบมีอยู่เจ้าเดียว กลุ่มที่
ค่ะเรามีเรามีการที่ว่าเนื่องจากว่าโอเคละอาจจะเป็นเพราะว่าหน่วยงานราชการของเราเนี่ยจะอยู่ในจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะตัวจังหวัดเราก็จะมีศูนย์บริการคนพิการที่เป็นศูนย์บริการของคนพิการเองกระจายกระจายตัวอยู่ตามอำเภอตำบลเพื่อที่จะให้คนพิการได้เข้าถึงสิทธิ์และก็ได้รับรู้สิทธิ์ตรงนั้นด้วยค่ะศูนย์บริการทั่วไปมีกับสอง สองพันแห่งนะคะปัจจุบัน
เงินกองทุนของคนพิการที่บริษัทรับจ่ายเงินเข้าไปครับตอนนี้มีประมาณอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้หมุนเวียนอยู่ แปดพัน แปดพัน ล้าน
เพียงพอไหมครับ
ก็เพียงพอนะคะ
เราใช้ยังไงบ้าง
ใช้เนี่ยคือวัตถุประสงค์ของกองทุนก็คือจะต้องให้คนพิการนะคะอันหนึ่งก็คือว่าเป็นโครงการต่างๆที่พัฒนาศักยภาพคนพิการนะคะสองก็คือการที่จะให้คนพิการที่ ไม่มีรายได้หรือแบบว่าครอบครัวที่ผู้ดูแลนะคะมากู้ยืมเงินคนพิการโดยไม่เสียดอกเบี้ยนะคะ จาก หกหมื่นถึง สองแสน บาทต่อราย ขอบคุณค่ะ